ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ช็อต3นิ้วหน้าเหวอค่ะโผล่ป่วนชูป้ายค้านเกณฑ์ทหารหวังได้ซีนเจอไม้เด็ดทหารถึงกับไปไม่เป็นค่ะ ช็อต3นิ้วหน้าเหวอโผล่ป่วนชูป้ายค้านเกณฑ์ทหารหวังได้ซีนเจอไม้เด็ดทหารไทยถึงกับไปไม่เป็นค่ะเขาบอกว่าให้ขยับอยู่นอกเขตพื้นที่นะยินดีให้แสดงออกหลายคนค่ะก็ตั้งข้อสังเกตว่าคงอยากได้ภาพที่มีทหารเนี่ยอุ้มออกไปนะแต่สุดท้ายก็คือทหารเขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็อนุญาตให้แสดงออกได้ค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีค่ะชายไทยเมื่ออายุถึงกำหนดจะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายหากไม่มาตามกำหนดค่ะก็จะถูกลงโทษปรับหรือจำคุกตามกฎที่กำหนดไว้นะคะโดยในปีนี้ค่ะทางกองทัพบกค่ะได้เปิดให้ชายไทยอายุ 21 ปีบริบูรณ์ก็คือเกิดพ.ศ. 2547 และผู้ที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์นะคะเกิดพ.ศ. 2539 ถึง 2546 ค่ะที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกหรือผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จนะทุกกรณีเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 เมษายนเว้นวันที่ 6 เมษายนค่ะเพราะเป็นวันจักรีนั่นเองค่ะณหน่วยตรวจเลือกทหารทั่วประเทศตามวันและเวลาที่กำหนดในหมายเรียกค่ะโดยย้อนไปเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะทางเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้ได้โพสต์ข้อความระบุบอกว่าเกณฑ์ทหาร 68 สมัครใจที่โคราชเมื่อวานนี้มีน้องๆนะแล้วก็วงเล็บบอกว่าน่าจะมาจากมหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่งในอีสานค่ะมาถือป้ายที่แสดงเจตนาไม่เห็นด้วยกับการเกณฑ์ทหารอยากให้เป็นไปด้วยความสมัครใจมากกว่าค่ะแต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงหวังว่าในอนาคตอันใกล้จะได้ข้อสรุปที่ดีสำหรับทุกคนในเรื่องนี้ครับนะพร้อมกับคลิปค่ะก็ปรากฏว่ามีชายรายหนึ่งค่ะได้มีการชูป้ายคัดค้านเกณฑ์ทหารระบุบอกว่าเกณฑ์คนไปจุดๆด้วยรองเท้านายนะด้านเจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่าอะไรค่ะเพียงแค่ให้ขยับอยู่นอกเขตพื้นที่ยินดีให้แสดงออกได้ค่ะหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าคงอยากให้มีภาพที่เป็นทหารเนี่ยอุ้มออกไปนะแต่สุดท้ายก็คือทหารเขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็อนุญาตให้แสดงออกได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
ได้ลง TikTok
นี่นะน้องนะ ไม่ว่ากันแต่ว่าให้ไปอยู่ในนอกเขตตรงนี้เนาะ ครับเชิญนะครับไม่มีปัญหาเชิญตรงนี้ครับตรงนี้มันมีแนวกั้นอยู่เนาะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน แต่ก็ขอให้อยู่ในกรอบระเบียบเนาะ ผมอยู่ในกรอบระเบียบผมไม่มีอะไร
โดยในคลิปดังกล่าวค่ะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาค่ะอาทิเช่นวีรบุรุษไม่เคยกลัวตายนะแต่คนที่ขาดเท่านั้นที่กลัวตายเพื่อแผ่นดินตัวเองค่ะส้มสามกีบแน่นอนพวกนี้โดนล้างสมองฝังชิปอัปรีจันไรไว้หมดแล้วนะพวกที่บอกเกณฑ์ไปตัดหญ้าเนี่ยถ้าเขาให้เลือกลงใต้กับตัดหญ้าก็เลือกตัดหญ้ากันแทบทั้งนั้นนะแค่จับฉลากทีเนี่ยแทบจะเป็นลมใจมันคงไม่ถึงขนาดไปชายแดนหรอกนะเจอทหารใจดีเปิดโอกาสแสดงออกนะไปไม่เป็นเลยนะวงเล็บบอกว่าอันนี้ไม่โทษเด็กนะถ้ากองทัพยังไม่ลงมาดูแลเรื่องทหารที่บ้าพลังปล่อยให้มีเรื่องไม่ดีกับทหารเกณฑ์ลูกหลานชาวบ้านเขาเลี้ยงกว่าจะโตเนี่ยไม่ควรมาตายในค่ายทหารนะคะดีแล้วที่เขาให้วัดดวงนะกูจับได้ใบแดงใบแรกเลยไม่เห็นดิ้นเลยนะคะสะใจเล็กๆชาวบ้านหันมามองแล้วก็เมินนะส่วนทหารก็ไม่ถือสากล่อยอะไอ้หนูนะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะทั้งคนประท้วงทั้งทหารที่อนุญาตนะอันนี้น้องเขาโง่จริงหรือถูกใครจ้างมาครับนะมันไม่เกี่ยวกับวิธีการมันอยู่ที่ข้างในนะเข้าไปแล้วเนี่ยนะโดนอะไรมากกว่าใครโดนแค่ไหนใครรับได้แค่ไหนนะเพื่อนายกับประชาและบ้าพนันนะจำวลีเด็ดของใครบางคนไม่มีใครสนใจเลยเหรอพัดลมจ้าพัดลมสนใจไหมจ๊ะนะนี่ก็เป็นคอมเมนต์นะจากชาวเน็ตที่มีการแสดงความคิดเห็นกับเหตุการณ์นี้นั่นเองค่ะ
คุณอยู่กับดร.มาริกานะคะ นี่คือดร.มาริกาสกินแคร์และนี่เป็นครีมตัวแม่ของดร.มาริกา และใครๆก็ใช้กัน ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของ niacinamide ที่จัดการเรื่องฝ้ากระและก็ความหมองคล้ำ และมีวิตามินอ e, ีและมีน้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศส คือ Earth Marine Water G และก็มีสารสกัดจาก placenta protein จากรกวัว และมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นตัวครีมที่ทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนะคะ หายหมองหายคล้ำ และก็ไม่มีรอยเหี่ยวย่น ต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ลดความแก่นั่นเองนะคะ แล้วก็ลดวัย ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ดูหน้าดร.มาริกาไว้นะคะ และตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ดร.มาริกาหน้าตาดี
โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 กระปุกจากราคาปกติ 1,980 บาท จ่ายเพียง 1,580 บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งซื้อโทร 0942369493 หรือ Line @shopsi.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโน ของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ